สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2026 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 30 ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไป 3-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ซันเดอร์แลนด์อยู่ที่ 8 มีอยู่ 36 คะแนน ส่วนเบิร์นลีย์อยู่ที่ 19 ก็มีอยู่ 15 คะแนน ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 22 เรอัลมายอร์กาเอาชนะเซบียาไป 4-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เรอัลมายอร์กาอยู่ที่ 14 มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนเซบียาอยู่ที่ 15 ก็มีอยู่ 24 คะแนนเช่นกันนะครับ ผลฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 23 อูดิเนเซ่เอาชนะโรม่าไป 1-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โรม่าอยู่ที่ 5 มีอยู่ 43 คะแนน ส่วนอูดิเนเซ่อยู่ที่ 9 ก็มีอยู่ 32 คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 20 เอวีเอสฟูเทโบแพ้สปอร์ติ้งบรากาไป 0-4 และคาซาปีอาก็เอาชนะ FC ปอร์โตไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็น FC ปอร์โตมีอยู่ 55 คะแนน ที่ 2 เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมีอยู่ 51 คะแนน ที่ 3 เป็นเบนฟิก้ามีอยู่ 46 คะแนน และที่ 4 เป็นสปอร์ติ้งบรากาก็มีอยู่ 36 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นซานตาคลาร่ามีอยู่ 17 คะแนน ที่ 17 เป็นทอนเดล่ามีอยู่ 13 คะแนน และที่ 18 เป็น AVS ฟูเดโบก็มีอยู่ 5 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 20 โคคาเอลิสปอร์แพ้กับเฟเนเบเช่ไป 0-2 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เฟเนเบเช่อยู่ที่ 2 มีอยู่ 46 คะแนน ส่วนโคคาเอลิสปอร์อยู่ที่ 9 ก็มีอยู่ 24 คะแนน ผลฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 24 มิลันเดสเอาชนะมาลากาไป 2-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้มาลากาอยู่ที่ 6 มีอยู่ 38 คะแนน ส่วนมิลันเดสอยู่ที่ 22 ก็มีอยู่ 20 คะแนน และผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 20 อัลริยาดแพ้กับอัลนาเซอร์ไป 0-1 อัลอักดุกเสมอกับนีออน FC 1-1 และอัลฮีลานก็เสมอกับอัลอาลีไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลฮีลานมีอยู่ 47 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลนาเซอร์มีอยู่ 46 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลอาลีมีอยู่ 44 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลคาดิซียาก็มีอยู่ 40 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นดามัก FC มีอยู่ 11 คะแนน ที่ 17 เป็นอัลอักดุกมีอยู่ 10 คะแนน และที่ 18 เป็นอัลนัดมาก็มีอยู่ 5 คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ